ไม่อร่อยเลยอะ <laughs> ปรุงปรุงเองไม่อร่อยเลยอะ
จิ้มดูลองจิ้มดูลองจิ้มดู
เฮ้ยเบลอกระดองเบลอสุดๆ
เดี๋ยวมันจะมีให้นับก้านกันเอางี้ใครกินน้อยกว่าคนแพ้โดนโดนคนชนะเอาก้านแทงท้อง
ว้าว ว้าวรายการออนที่ไหนอะ <laughs> ใช่คือสลับกันสลับกันตั้งแคมป์แล้วก็เอาของทุกอย่างอะ
ไม่ไม่อย่าพูดว่าเอาของทุกอย่างไอ้โต๊ะซื้อของใหม่หมดเลยตั้งแต่เสื้อกางเกงกางเกงในทุกอย่างใหม่หมดเลย
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วในรายการตัวร้อยคูณร้อยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ที่หมาล่าสายพานครั้งแรกในชีวิตซึ่งเราไม่ได้กินคนเดียวด้วยเราต้องมีคนมาเปิดประสบการณ์ด้วยครั้งแรกเหมือนกันขอต้อนรับอัพภูมิพัฒน์
สวัสดีครั บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับก็โต้ดร้อยคูณร้อยนะฮะชื่อรายการที่ inspire มาจากการวิ่งใช่ไหมฮะ
การวิ่งอยู่แล้ววิ่งผลัด
วิ่งผลัดเนาะเออคนละร้อยเมตรร้อยเมตรเนาะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับแบบว่าการลงทุนใดๆเลยใช่ไหมฮะ
คนละร้อยเมตรใช่ ก็บางมุมบางมุมบางทีบางโอกาสอ่ะ
อ๋อบางมุมบางมุมบางทีนี่ผมรู้ป่ะผม inspire มากนะเว้ยจากคุณอะล่าสุดผมไปนั่งกินข้าวกับที่ออฟฟิศมาเขามีคนเดินมาขายลอตเตอรี่สองแผงผมหันไปอะเขามีแต่ขายชุดผมก็เลยแบบว่าเป็นหน้าคุณโผล่มาเลยแบบว่าเนี่ยพี่อัพผมซื้อมาเท่านี้แล้ว
เออ เราทำยังไง
กูแบบ
เออ
โอ้โหมันเยอะจริงๆก็เลยก็เลย
ซื้อ
inspire
ก็เลยเหมาแผง
ให้ซื้อมาหนึ่งชุด
หนึ่งชุดถูกไหม
<laughs> นี่ไงรอวันที่สิบหกนี่ไง
อ๋อเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อ
ใช่ เพิ่งซื้อเลยเพิ่งซื้อเลย
เฮ้ย ว่าที่เศรษฐีใหม่นะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากเนื้อฝากครับ
ต้นเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยที่มากินอันเนี้ยคือเรากินหม่าล่ากันอยู่แล้วแต่ว่าหม่าล่าสายพานเนี่ยคือมันดูสุดฮิตนะช่วงนี้นะแล้วก็ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่
อ่าถูกต้อง อ่าราคาครับ
สองร้อยกว่าบาทสองร้อย นี่ติดติดดิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
สองร้อยสิบเก้าบาทบุฟเฟ่หม่าล่า
อ่ามีแต่แต่เขาก็ดูมีของกินเยอะเหมือนกันนะแบบว่ามีของให้เลือกหลากหลายเนาะ
ใช่ คือน้ำซุปเขามีให้เลือกเนี่ยสิบสามน้ำซุป
แต่วันนี้ที่เรามาหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วสิบสองเหลือหนึ่ง
สิบสอง <laughs> เอาเลยเหรอเผื่อใครอยากรู้ว่าร้านไหนนะครับผมอยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับลองหาดูนะครับผม
อ่า หาดูอันนี้เป็นเกม
ครับผม
อ่ะพี่อัพเอาอะไร
เอ้ยผมเอาซุปหม่าล่าต้นตำรับกับซุปกระดูกหมูสามก๊ก
ต้นตำรับคือเผ็ดลิ้นชาเลยเฉยๆ
ไม่ไม่เผ็ดลิ้นชาเอาธรรมดา
อันนี้เผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยคือไม่มีวันมันวัว
เอ้าอันนี้มีมันวัวเอาผมไม่ทานเนื้อวัว
หนึ่งสองมีมันวัวเอาเบอร์สามไหมคะ
โอเคงั้นเอาเบอร์สามก็ได้ครับ
เอาเบอร์สามเหมือนกันกับเอาเป็นเอ่อน้ำดำแล้วกันเออ
น้ำจงน้ำจิ้มนี่คือเดินไปตักเองได้เลยน้ำเปล่าน้ำ
น้ำอ่ะ refill
โอเค
โอ
refill เท่าไหร่ครั้บ เฮ้ยสามสิบเก้าเอง
อุ้ยประมาณสองร้อยห้าสิบหกสิบนะ
เออประมาณสองร้อยสิบพอดีสองร้อยห้าสิบพอดีแบบ
อุ้ยสามแบงค์แดงเองอ่ะ
นี่
ผงนัวเหรอผงนัว
ต้นต้นเหตุความอร่อย
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอนะ
คือผมอะเคยคุยกับพี่เฟิร์สด้วย
เออ
ว่าว่าทำไมไปกินน้ำจิ้มหม่าล่าแล้วมันถึงแบบจิ้มแล้วมันแบบมันมันอร่อยมันอะไรอย่างเงี้ยพี่เฟิร์สบอกว่านี่คุณขาดอย่างเดียว
หก จบเลยจริงๆเราเอาเอาเอาทุกอย่างอะจิ้มกับแค่ผงนี้ก็ได้
King
นะ
King of Flavor King of Flavor
อันนี้ที่เขาปรุงให้คืออันนี้
อ่าเดี๋ยวเราเขาปรุงให้เดี๋ยวผมปรุงเองด้วยผมเอง
อ่าเราชิมที่เขาปรุงให้ด้วย จริงๆที่เขาปรุงให้แล้วเรามาปรุงต่อก็ดูน่าจะได้นะ
เฮ้ยนี่ผมปรุงเองผมมีผมมีสูตรอยู่ผมมีสูตรอยู่เวลากินหม่าล่า
จริงเหรอ
จริง อร่อยเลย
นี่แล้วเราทำแต่มีไฟด้วย ลุยน้ำมาไม่ช็อตได้ไงวะ
ก็ว่าเท้าซ้ายมันชาๆ
มันช็อตอยู่
ไม่เท้าขวานี่กาแฟ
อ๋อลืมเล่นอุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยไม่คิดว่าจะปล่อยมาเร็วขนาดนี้ตั้งตัวไม่ทันเลย นี่ทุกอันนี้คือน้ำจิ้มที่โตทำนี่เห็นปะก็จะเป็นน้ำจิ้มงาที่เราชอบกินแล้วก็จะมีความเผ็ดส่วนของพี่อัพเป็นอะไรอ่ะปรุงเอาภาพ
เพิ่งบอกอยู่ว่ามันเป็นสูตรเฉพาะสูตรพิเศษเฮ้ยผมลืมอย่างหนึ่ง
ลืมอะไร
น้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มเปรี้ยว
เวอร์มาก
คือผมชอบกินหม่าล่ามากแล้วผมเวลาไปอ่ะผมจะชอบทำน้ำจิ้มไปเรื่อยๆแบบว่าพยายามหาเนี่ยที่ที่แบบว่าอันไหนที่มันแบบว่าจะพอดีที่สุดเท่าที่ทำได้
คือค่าอาหารไม่เท่าไรหรอกคือเขาไปคิดค่าน้ำจิ้มเพิ่ม ไปแล้วก็คือไม่ยอมแล้วขาดน้ำจิ้มเปรี้ยวไม่ได้ตัวดูดิน่ากินมาก ซอสง่ายอย่างงี้ อืมไม่อร่อยเลยอะ <laughs> ปรุงปรุงเองไม่อร่อยเลยอะไปเรื่อยเหมือนกันนะเราอะ
เฮ้ยลองดูลองดูลองดูอ่าลองจิ้มดูลองจิ้มดูลองจิ้มดู
เฮ้ยเรือกระดองเบลอสุดๆ
เดี๋ยวมันจะมีให้นับก้านกันเอางี้ใครกินน้อยกว่าคนแพ้โดนโดนคนชนะเอาก้านแทงท้อง
ว้าว ว้าวรายการออนที่ไหนอะ <laughs> ไม่แต่จำได้ว่าพี่อาบไม่กินเนื้อวัวใช่ปะ
ใช่แต่ตอนตอนอยู่อังกฤษก็กินนะ
แล้ว ไม่มันคนละประเทศไงมันมันไม่นับใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่ากลับกลับมาเรารู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ค่อยอยากกินแล้วอะ
หม้อมันเล็กเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยแต่มันก็แบบว่าพอดีไซส์ไงบางเผื่อบางคนอยากมากินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหม่าล่าสมมติว่าถ้าไปร้านแบบโอเคร้านที่มันยิ่งใหญ่หน่อยฮะแบบที่มันมีหลายๆสาขา
อืม
บางทีมันแบบว่าไปกินคนเดียวแล้วมันไม่สนุกมันต้องกินแบบหลายๆคนเพราะว่ามันจะได้สั่งเยอะๆ
เออ เออ ใช่ไหม
หลายๆอย่าง
แต่เราเวลากินข้าวกันสองคนอ่ะก็สั่งเยอะเหมือนกินสิบคนเหมือนกัน
อ่ะใช่ก็ถูกต้อง
คือไม่ใช่ชอบกินเยอะชอบสั่งเยอะ
ชอบสั่งชอบสั่งคือคือด้วยความที่เราโอเคบ้านคนจีนอะเนาะก็แบบว่า
ใช่มันจะต้องมี
ชอบแบบว่าโต๊ะจีนก็ต้องมีแบบหลายๆอย่างแบบว่าได้กินหลายๆอย่างทุกคนได้กินหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
เออมีกับข้าวมีนู่นมีนี่ ให้พี่อัพแล้วพี่อัพอะเคยกินที่แต่ว่าไม่ใช่สายพานแล้วเคยกินแบบหม่าล่าแล้วมีร้านไหนแนะนำป่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคือผมชอบกินหม่าล่าอยู่แล้วคือครั้งแรกที่กินอ่ะคือตอนนั้นไปกินที่ต่างประเทศ
ประเทศอะไร
นานมากแล้วเด็กๆเลย
อุ้ยหม่าล่ามันมีแต่นั้นแล้วเหรอ
คือเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้มามันไม่ได้มาเป็นเป็นฮอตพอตเลยมันมาเป็นแบบต้มข้างในเป็นปลาข้างในเป็นอะไร
มันแต่มัน มันไม่ได้ฮิตใช่ไหม เออ หมายถึงยังไงวะ
มันจะเหมือนแบบเอาน้ำซุปหม่าล่ามาต้มเป็นหม้อใช่ปะแล้วก็ข้างในอ่ะก็จะมีแบบว่าใส่ปลาเนื้อปลาหรือว่าจะเอาเป็นเนื้อเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
มันเขาปรุงมาให้แบบสำเร็จรูป
ใช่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 ผมเคยกินตอนเด็กๆเลยแล้วก็แบบว่า
เออ
โหอร่อยแล้วพอเริ่มโตขึ้นมาเราก็ลืมมันไปฮะจนเนี่ยได้กลับมามันมีแบบหมาล่า fever กลับมาก็เลยแบบว่าอุ้ยดีใจ
เออแต่มาหมาล่านี่มันเพิ่งบูมนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างคุณโต๊ดนี่ตอนอยู่ด้วยกันที่อังกฤษทานยากไหมครับ
ไม่ยากนะโต๊ดเป็นคนไม่กินไม่ยากนะคือกินอะไรก็ได้อะเพราะว่าจังหวะที่จะกินอะคือมันหิวมากแล้วแบบมันก็เลยแบบว่าอะไรก็ได้กินได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่คือกินง่ายเพราะว่าหนึ่งขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจสองคือมันจะหิวโซมากตอนกินอ่ะมันจะหิวโซ
ใช่ใช่มันจะหิวโซสุดๆ
คือมันจะไม่แบบมันจะไม่มือชนมืออ่ะมันจะมือละหายแล้วไปแดกอ่ะแล้วมันก็จะหิวมากแล้วมันก็เลยจะแบบอะไรก็ได้สั่ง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 ตอนที่ตอนอยู่ที่อังกฤษอ่ะตอนไปอยู่บ้านพี่อาร์ใช่ป่ะจะเป็นคนขี้เกียจคืออะไรก็ได้เพราะว่าพี่อาร์เป็นคนทำอาหาร
คืออาหารที่คุณกินอ่ะหลายๆครั้งอ่ะมันก็คือของเหลือจากแอปพลิเคชันส่งอาหารแล้วผมเอามาโยนลงใส่กระทะแล้วก็ผัดให้กิน
ใช่คือ คือเขาจะเป็นแบบ MasterChef ที่อังกฤษเขาจะทำอะไรมาแล้วก็กินอันนั้นแหละเพราะว่าเราเราขี้เกียจช่วยอย่างเดียวคือล้างจาน
ผมเคยเล่าอย่างโต๊ดเคยมาตั้งแคมป์อยู่บ้านผมที่อังกฤษ
คือที่อังกฤษเนี่ยก็จะมีห้องตัวเองคือบ้านอยู่คนละฝั่งอย่างนี้คือบ้านอยู่คนละฝั่งคือพอคนละฝั่งอ่ะแล้วมันเหงามันเหงาแล้วก็เลยไปตั้งแคมป์ในบ้านเลย
อ๋อสลับกันนะไม่แล้วก็ผมก็ไปตั้งแคมป์บ้านในโต๊ะแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือสลับกันสลับกันตั้งแคมป์แล้วก็เอาของทุกอย่าง
ไม่ไม่อย่าพูดว่าเอาของทุกอย่างไอ้โต๊ะซื้อของใหม่หมดเลยตั้งแต่เสื้อกางเกงกางเกงในคือทุกอย่างใหม่หมดเลย
คือที่เราคือเขาเขาไม่ได้แบบว่าเผื่อแขกอะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อฟูกนอนเองซื้อเสื้อผ้าซื้อกางเกงในซื้อทุกอย่างของเราเองโดยที่
เออใช่
ซื้อที่นอนบริการตัวเองเลยบ้านเนี่ยนั่งรถไปลอนดอนเหมือนกันนั่งไปเอาของกลับมา
แค่อยู่คนละฝั่ง
ก็ได้แต่แค่อยู่คนละฝั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะจากเขาไปไกล เรารู้สึกมันจะห่างกันนานเกินไปครึ่งชั่วโมงเนี้ยเราก็เลยเดินไปซื้อของใหม่ทั้งหมดแล้วก็
จริง แล้วก็อยู่ไปพักหนึ่งก็เลยบินกลับไทยเลยเพราะว่าต่อมน้ำลายอักเสบ
ใช่อยู่พักหนึ่งป่วยป่วย ต่อมน้ำลายอักเสบหน้าบวมไปคางทูมเลยบินกลับไทยสัปดาห์หนึ่ง admit แล้วก็บินกลับไปใหม่แล้วก็ไปตั้งแคมป์แล้วไปเที่ยวทูมอร์โลแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สนุกสนาน เนาะ โหกินไปเยอะเลยเนี่ยหกไม้แล้ว
ผมผมกินปลาไปสอง กินปูอัดไปหนึ่งแพ็ค
ตอนแบบ moment รู้จักกันแรกๆเรารู้จักกันได้ยังไงนะแบบลองพูดให้ผู้ชมเขาได้ฟัง
ไทโถเป็นร้านอาหารไทยที่ที่อังกฤษที่ชอบไปกินกันเพราะว่ากะเพราไข่เยี่ยวม้าอร่อยมาก
ใช่
กะเพราไข่เยี่ยวม้าอร่อยมาก
ตอนแรกเจอพี่อัพอะจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าสภาพที่เราเจอตอนแรกและสภาพเราก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> แต่รู้สึกว่าคือตอนนั้นนะพี่อัพจะดูนิ่งๆพอไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้จักยังไม่ได้รู้จักกันไงก็จะนิ่งๆใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้แบบว่า make friend แบบพูดไปเรื่อยเหมือนเรานี่แต่เราก็ไม่ได้แคร์อะไรเราก็คุยเหมือนสนิทตั้งแต่วันแรกประโยคแรกเหมือนสนิทเลย
จริงๆแล้วเราก็สนิทกันตั้งแต่วันแรกจริงๆก็รู้สึกว่าเออน้องคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ ชอบชอบใน moment นั้นเขาชอบตัวแหละจริงๆแล้ว
อืมใช่ใช่
เขาหลบตาเขาหลบตาเขาไม่ยอมมองกล้องคุณโต
ผมหาแมงกะพรุนอยู่เพราะว่าผมใส่ไปช้อนใหญ่มากตอนนี้มันเหลือแค่เนี้ย
ห้ามโมโห ทุกคนคือเจ็ดวันน่ะอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดวัน
ใช่
เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืน
คนเราอยู่ด้วยกันต้องรู้ใจสิคุณโตรู้ไหมว่าพี่อาร์ตชอบกินอะไร
หม่าล่า
เอ้า
อืม
รู้ใจโห ก่งจริงเว้ย
เออ
พี่อาร์รู้หรือเปล่าคุณตัวชอบกินอะไร
ส้มตำ
ใช่อันนี้คนทั้งโลกรู้
อร่อยว่ะ
คือสรรพนามที่เรียกกันน่ะคือพี่อัพเนี่ยจะเรียกเธอฉันเธอฉันจะคุยกันด้วยเธอฉัน
เธอ เธอ
น่ารักดีคือรู้สึกว่ามันมุ้งมิ้งอะอยากมี moment อยากมี moment
มุงมิงมุงมิง
เออ
น่ารักเลยชอบชอบ
แต่ว่าตอนแรกๆเรารู้จักกันเราเรียกว่าอะไรวะเราเรียกที่รัก
โอ้ยที่รัก
เราเรียกที่รัก
ที่รัก
เรื่องจริง
มีมีมีเรื่องที่รัก
มีมีเรียกที่รักมีเรียกที่รัก
ที่รักด้วยเหรอ
ก็เรียกให้ทุกคนได้ยินก็เป็นปกติคนคนก็ไม่ได้แคร์อะไรแบบ
เออก็ไม่ได้
คนก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าคือเรารู้จักกันอยู่แล้วคนที่ได้ยินก็ไม่ได้แบบเอ๊ะมึงที่รักอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติ
ไม่สนใจ
โอ้ยอยากรู้ว่าสองคนเนี้ยเขารู้จักกันอยากให้พูดถึงแบบความรู้สึกที่มีต่อกันหน่อยแบบ
ขอบคุณนะพากูมาเลี้ยง
<laughs> อยากอยาก
ไม่เอาจริงๆก็คิดว่าเหมือนกันเพราะว่าเจอกันทุกครั้งต่อให้มีช่วงที่ไม่เจอไปบ้างหรือช่วงที่เจอบ้างหรือช่วงที่กลับมาเจอกันหรือช่วงที่เจอกันบ่อยๆทุกครั้งก็เหมือนเดิม
อืม ไอช่วงที่เจอกันอ่ะเป็นช่วงที่แบบว่ายังไม่มีถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
บางทีนั่งๆอยู่ออฟฟิศแล้วฮัลโหลพี่อาร์ครับอยู่ออฟฟิศเปล่า
อืม
รถกำลังจะผ่านเข้าไปนะอ่ะโอเค
อืมหลังจากนั้นก็ตีสี่ <laughs> เราไม่ได้เจอกันใช่ป่ะแต่ว่ารู้ว่าเอ้ยบ้านพี่อาร์อยู่นี่ออฟฟิศอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราผ่านแล้วก็เอ้ยมีพอมีเวลาเราก็จะโทรหาว่าอยู่หรือเปล่าก็แวะคุยกันแป๊บนึงก็อะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือเสน่ห์ของพี่อาร์มที่คุณตัวรู้สึกว่าเฮ้ยทำให้เรารู้สึกอยากมาเจอคนนี้บ่อยๆ
มันตลกจริงมันเป็นคนตลกมันเป็นคนเดือด่า
เฮ้ยผมเป็นคนจริงจัง
ร้อน
เออ
เออผมเป็นคนจริงจัง
ไม่พี่อาร์เป็นคนที่น่ารักหมายถึงว่า take care คนรอบตัวทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงคือเขาไม่ได้แบบว่าเพิ่งรู้จักหรืออะไรคือเขาเป็นห่วงหมดตอนที่เจอที่อังกฤษแรกๆก็เป็นเป็นห่วงว่าเฮ้ยตอนกลับบ้านยังไงเพราะบ้านอยู่คนละฝั่งกลับบ้านยังไงเพราะว่าสภาพไม่ได้แล้วเรียกรถให้ส่งถึงแบบส่งขึ้นรถกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นแค่เพิ่งรู้จักกันด้วยนะแล้วเพื่อนตัวที่รู้จักกันอยู่แล้วก็ก็อยู่เยอะเขายังมามามาดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนน่ารัก
ตัวก็น่ารักหมายว่าเป็นคนที่แบบว่าเออใส่ใจอ่ะเป็นคนใส่ใจเป็นคนที่ดีแบบคนที่จิตใจดีด้วย
คนจิตใจดีอะคุณโตก็ชมอ่ะ
เป็นคนจิตใจดีคนแรกนะเนี่ยที่พูดกับกูอย่างเงี้ย
ใจดี
เอ้ยก็อยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดต้องมีเรื่องให้เราต้องเลิกคบกัน
เออเขาก็ยังไม่มี
ยังไม่มีคิดอยู่คือก็คิดคิดแล้วแบบจะทำคลิปหลุดเหรอ
ไม่มี
ก็เราก็ไม่ได้แคร์นะคลิปหลุดอะ แล้วก็หลุดไปสิ
งั้นอย่างนั้นกูคงเลิกคบกับมึง
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยคือมันไม่มีเลยจริงๆอะไม่มี
กลั่นกรองมาแล้วว่าเราอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกัน
เออตีเสมอกัน
การอยู่ด้วยกันได้
คำนี้ดีกว่าเนาะไม่ได้ค่อย
เออใช่คือจิตใจดีเหมือนกันมาดูเกินตัวไปนิดนึง
เออใช่ใช่มันเกินตัวมันเกินตัว
ตีเสมอกันไม่คือรู้สึกว่าไม่จะเลิกคบเพื่ออะไรอ่ะคือผลประโยชน์หรอก็ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยคือแบบดูแลกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
happy แล้วสนุกกว่า
happy
อย่างเช่นวันนี้มากินสุกี้หม่าล่าสายพานด้วยกันเป็นไงบ้าง
ร้อนดีครับ
ลอง
ร้อนปากปากพองไปหน่อยนะ
ร้อนดี อืม
เอออร่อยดีนะอร่อยดีอร่อยดีขอบคุณที่ชวนอยู่ใกล้ๆด้วยไม่ได้ไม่ได้ไกลมากจากออฟฟิศ
ไหนมาสรุปหน่อยใครกินมากกว่ากันวันนี้ที่เราพูดไปว่าใครจะกินมากกว่ากันนะวันนี้โอ้โห
สามไม้ถ้วนเจ็ดป่ะนะ
พี่อาร์มกินไปกี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เฮ้ยโอ้โหสายตาเฉียบคมวะเนี่ย นี่กินไปสามไม้เองไม่รู้จะกินอะไร
พี่อาร์มกินไปเจ็ดคุณตัวกินไปสาม
กินไปสามแต่ว่ากินกินไปสองถาดนี่
เอาแล้ว คนแพ้ต้องเลี้ยงแล้วแหละวันนี้
เออสบายไปเลี้ยงกันเลี้ยงอยู่แล้วก็ให้พี่อาร์ฝากผลงานก่อนว่ามีใดๆ
ก็ฝากแฟนมีแล้วกันครับ Fan meet ของค่อยๆรัก Step by Step อะครับวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนนะครับผมที่ Moon Star Studio ครับ
เออ คือคนถ้าคน คนอยากไปต้องซื้อบัตรอะไรยังไงไหม
ซื้อบัตรได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ แล้วก็ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะครับผมก็เข้าไปซื้อกันได้
เออก็ไปดูแบบว่าพบปะกิจกรรมกิจกรรมใดๆ
พบป่าพบป่าพบป่ากิจจา
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ร้องร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงใครร้อง
เอ๊ะไม่บอกหรอกเต้นเอ๊ะไม่บอกหรอกหรืออยากไปเต้นด้วย
อ่าฮะ อ่าเรา <laughs> เต้นเพลง TikTok อะท่านึงยังซ้อมเป็นสัปดาห์เลย
เฮ้ยแต่ว่ากินหม่าล่าแล้วแบบว่ามันชอบแบบว่าตัวเหม็นผมเหม็นอะไรอย่างเงี้ยกลับไปต้องสระผมด้วยอะไรดีอะ
มันจะขายของอะเนี่ย
เฮ้ยขายของเลยเหรอ
มันจะขายของอะเนี่ยคนคนดูเนี่ยเขาจะชินกับแบบเดี๋ยวมันจะเอ้ยขายของอีกแล้วมันจะโต๊ะขายของอีกแล้วแต่ว่าเวลาสระผมก็ใช้โกแฮอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ไม่อยากขายของเยอะ
โอเคโอเค
แล้วเรามีซีลงซีรีส์มีเพลงมีอะไรว่าไป
ก็สตาร์ทอัพก็เร็วๆนี้เหมือนกันครับผม
อ๋อนางเล่นสตาร์ทอัพของเกาหลีไงที่มาถ่าย Netflix เออ
หอมหอมมาก โปรดิวเซอร์เราเป็นคนอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้แหละทั้งกองเป็นอย่างนี้หมดเลยนะเราก็เดี๋ยวไปติดตามพี่อัพได้ทุกช่องทางใดๆถ้าอยากมากินร้านนี้นะสุกี้หมาล่าสายพานบุฟเฟ่เนี่ยก็มากินได้อยู่แถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งก็ลองมาหาดูหาง่าย
ครับผมทุกช่องทางครับผม เมื่อกี้ผมเกือบพูดสุขุมวิทร้อยหนึ่งแล้ว
สุขุมวิทร้อยหนึ่งหากันเป็นปีนะฝากติดตามด้วยนะครับตัวร้อยคุณร้อยแล้วก็ฝากช่อง
ก็จะไปคนละที่ ครับผม
MojiTose ด้วยแล้วก็ช่องพี่อัพด้วยอัพภูมิพัฒน์ไปดูเนาะคอนเทนต์สนุกสนานใดๆความน่ารักของพี่อัพ
ครับผม ฝากช่อง Just Up ด้วยแล้วกันครับผม
เออ just up เออ
ช่องค่ายแล้วกันครับ
ช่องค่ายรอบหน้าใครอยากให้ตัวแบบว่าพาใครมาทานหรือว่าไปกินอะไรก็ว่าไปอยากให้พี่อัพมาทำอะไรก็ว่าไป
กูจะมาครบทุกรายการของมึงแล้วนะ
คือไล่ดูคือพี่อัพแบบ อี พี เว้น อี พี อี พี เว้น อี พี เป็นพิธีกรร่วมพิธีกรร่วม
เออหรือว่าจ้างคุณพิธีกรร่วมไปเลย
เออไหมแล้วเป็นพิธีกรเดี่ยวไปเลยตอนขี้เกียจพูดละ <laughs> แล้วเราก็นั่งเป็นแขกนะก็ฝากติดตามกันนะครับบ๊ายบาย
ครับ ผมจำได้เอาผักบุ้งอะ
อืม
ชุบแป้งเลยสาไปละลายแป้งชุบแป้งแล้วก็โยนทุกอย่างไปใน air fryer ก็เดินมานั่งเล่นกันนู่นนี่นั่นสักพัก มึงได้กลิ่นปะวะ
กินคือเขียวเลยอ่ะเขียวเลยอ่ะ
โอ้โหแบบแย่มากแล้วมันไม่สุกเลย